แคปชั่นสุขภาพจิตมื้อนี้มีว่า พูดกันดีๆ ดีกว่า ดีกับเขา ดีกับเรา พี่น้อง เราอย่ามองข้ามความสำคัญของการเลือกใช้คำเว้า ทั้งน้ำเสียงที่เหมาะสม จังหวะที่เหมาะสม แล้วก็จิตใจแล้วก็ท่าทีที่มันเหมาะสม การที่เราเว้าดี มันสิบ่งบอกถึงว่าเราเป็นคนคิดดีเดะค่ะพี่น้อง มันสิเป็นพลังบวกพลังใจให้กับคนที่ฟังเราเว้า แล้วก็เราผู้เป็นคนเว้า มันสิมีความรู้สึกดีดีต่อกันค่ะ เว้าแล้วเราก็ไปตลาดดีกว่าค่ะพี่น้อง ไปหาแนวกินแซ่บแซ่บกันดีกว่า
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋มาแล้วอาจารย์เอ๋มาแล้วมาแล้วค่ะ อาจารย์มาแล้วค่ะ อะไรค่ะ ไปนั่งนั่งนั่งกลับบ้านกลับบ้าน อะไรอ่ะ